สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสวนกระแสวัตถุดิบหลักปรับราคาสูงของแพงยืนหยัดแกงสามถุงหนึ่งร้อยขนมหวานสิบบาทยันขายเท่าเดิมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่หน้าสำนักงานโทรศัพท์เบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาบรรดาประชาชนต่างมุ่งหน้ามาเที่ยวร้านแกงเพื่อหาเลือกซื้อแกงสามอย่างในราคาหนึ่งร้อยบาทเพื่อเป็นอาหารเที่ยงและเย็นรวมทั้งซื้อขนมหวานในราคาถุงละสิบบาทที่มีหลากหลายเมนูให้เลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นแกงต่างๆหรือขนมหวานที่อัดแน่นวัตถุดิบคุณภาพไว้แน่นถุงนางชนิดาโพสีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหรือพี่ออนเจ้าของร้านแกงบอกว่าตนเองเริ่มขายแกงราคาประหยัดมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าหนึ่ง หรือเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมาโดยเริ่มขายแกงสามถุงหนึ่งร้อยบาทมาโดยตลอดแต่เมื่อย้อนหลังสมัยก่อนหมูกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปัจจุบันสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนผักสดเช่นผักขึ้นช่ายเมื่อก่อนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทตอนนี้สองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมต้นหอมเมื่อก่อน เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกก่อนหน้านี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมกระเทียมเมื่อก่อนห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมตอนนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมและยังมีข่าวว่าจะมีการปรับราคาขึ้นอีกไม่ว่าผักหรือวัตถุดิบต่างๆส่วนตนต้องดูว่ารายได้ของคนในเบตงดีขึ้นหรือเปล่าเพราะคนในพื้นที่เป็นลูกค้าส่วนใหญ่มีอาชีพกรีดยางพาราช่วงนี้ฝนก็ตกหากเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นก็คงจะปรับราคาขึ้นบ้างเล็กน้อยเพื่อความอยู่รอดของแม่ค้าโดยปัจจุบันตนหันมาสั่งซื้อผักสดต่างๆในพื้นที่เพื่อลดต้นทุนเพราะผักสดในพื้นที่อำเภอเบตงมีราคาถูกกว่าครึ่งซึ่งผักบางชนิดก็จะมีไม่ก็เฉลี่ยกันไปแต่ถึงยังไงก็ยังขายราคาเดิมอยู่โดยมีลูกชายเป็นผู้ช่วยคอยตักแกงและจ้างลูกน้องสองคนวันละห้าร้อยบาทส่วนตนจะทยอยทำกับข้าวมาเติมตลอดทั้งวันกว่า ยี่สิบ เมนูและขนมหวานอีก สิบสอง อย่างและยืนยันกับลูกค้าว่าถึงแม้วัตถุดิบในการปรุงอาหารจะปรับขึ้นราคาทุกอย่างโดยเฉพาะเนื้อหมูไข่ไก่ก๊าซน้ำตาลและผักสดต่างๆก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับตนเองยังคงทำเมนูหมูเมนูไข่ให้ลูกค้าได้เลือกทั้งแกงเทโพหมูแกงเขียวหวานหมูไข่ลูกเขยแกงสับปะรดหมูและก็มีขนมหวานเช่นมันเชื่อมลอดช่องถั่วดำข้าวเหนียวเต้าส่วนและอีกหลายอย่างโดยไม่ได้คิดว่าจะกำไรมากหรือน้อยเพราะทุกวันนี้ตนเองและครอบครัวไม่ได้มีภาระหนี้สินอะไรมากมายจึงไม่กังวลไม่ทุกข์มีแต่ความสุขที่ได้แบ่งปันเพราะลูกค้าที่มาอุดหนุนบอกว่าซื้อแกงและขนมหวานที่ร้านพี่ออนมานานแล้วในช่วงที่ราคาหมูไข่และผักแพงอย่างนี้หาซื้อในราคานี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ